เมืองลับแลใต้เงาไม้ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีบ้านน้อยกลางทุ่งอยู่หลังหนึ่ง มีแม่เฒ่าอยู่กับลูกชายชื่อคำดี หนุ่มน้อยผู้ขยันขันแข็ง แม้บ่ได้ร่ำเรียนสูง แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูและเรียบง่าย คำดีเป็นคนบ้านนอกบ้านนาอยู่กับแม่เฒ่าเพียงสองคน คำดีมีหน้าที่เลี้ยงควายประจำทุ่งนา ตอนเช้าก็จูงควายออกไป ปล่อยให้กินหญ้าตามสบาย พอแดดแรงนัก เขาก็หลบเข้าใต้ร่มต้นงิ้วใหญ่กลางทุ่งนา หลับตานอนพักอยู่ใต้เงาไม้ และในวันหนึ่ง ขณะที่เขานอนหลับอยู่นั้นเอง แดดอุ่นลมพัดเบาๆ ลมทุ่งโชยเอื่อยๆ กล่อมจนเขาหลับและฝันไป ในฝัน คำดีเห็นประตูไม้เก่าแก่ผุพังอยู่กลางทุ่งนา เมื่อเดินเข้าไปก็พบอีกเมืองหนึ่งที่งามและประหลาด เป็นเมืองที่ท้องฟ้าสว่างแต่ไม่มีแดด ต้นไม้มีแต่ผลไม้หวานฉ่ำ บ้านเรือนล้วนทำจากไม้ไผ่ถักเป็นลาย ผู้คนแต่งกายแปลกตาใจดี และพูดจาไพเราะเสนาะหูมาก และทันใดนั่นเองก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาหา แล้วกล่าวขึ้นว่า ยินดีต้อนรับเจ้า เข้าสู่เมืองลับแล เมืองนี้อยู่ได้ แต่อย่าคิดถึงบ้านเก่า อย่าบอกทางกลับให้ผู้ใดเด้อบักลา คำดีได้อยู่ในเมืองนั้นอย่างมีความสุข ในทุกๆเช้าตื่นมากินข้าวเหนียวปิ้งปลาย่าง เย็นลงก็ได้ฟังเสียงพิณ เสียงแคน จากหมอลำบนลานกลางเมือง จนอยู่มาวันหนึ่ง คำดีเขาได้ไปช่วยยกกระบุงผักให้แม่เฒ่าคนหนึ่งที่ตลาด แต่พอเงยหน้าขึ้นมา กลับพบสายตาคู่หนึ่งจ้องมองเขาอยู่ สายตาคู่นั้นคือคำแพง หญิงสาวผิวพรรณผ่องใส ผมยาวดำขลับ ใส่ซิ่นไหมลายละเอียด มีดอกไม้เสียบข้างหู หน้ายิ้มตาอ่อน เธอเป็นหลานสาวแม่ค้าขายผักในตลาดนั่นเอง มีนิสัยสุภาพอ่อนโยน ขยันขันแข็ง คำดีจ้องสาวคำแพงอย่างตาค้าง เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นหญิงสาวคนไหนที่อยู่ในหมู่บ้านจะสวยเท่านี้มาก่อน และเหมือนกับโชคชะตาจะเป็นใจ เพราะอยู่ดีๆ สาวคำแพงก็ได้เดินเข้ามาหาคำดี แล้วยิ้มทักทายอย่างเป็นมิตร จนเจ้าหนุ่มคำดี ผู้ที่ไม่เคยมองหญิงคนไหนมาก่อน เพราะในแต่ละวันได้อยู่แต่ท้องไร่ท้องนากับควายเพื่อนรัก ตกเย็นก็กลับบ้าน อยู่กับยายเพียงลำพังสองคน มาตั้งแต่เกิด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกันทุกวัน และคำแพงก็เป็นหญิงสาวเพียงคนเดียว ที่กล้าชวนคำดีไปกินข้าวด้วยกันที่เรือนของตน จนวันเวลาได้ผ่านไปเกือบเดือน ทั้งคู่ได้สนิทสนมกันมากขึ้น และได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน จึงได้ตกลงปรงใจทำตามประเพณี ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ได้หดน้ำแต่งงาน ซึ่งเป็นงานเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุข สนุกสนานของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ เหมือนกับว่าไม่เคยมีงานเลี้ยงสังสรรค์กันมาก่อน หนุ่มหมอลำที่อยู่ในเมืองลับแลได้เป่าแคนอย่างไพเราะเพราะพลิ้งกลางงานพิธีหดน้ำแต่งงานคำดีจึงยื่นมือขอคำแพงแต่งงานตามประเพณีเมืองซึ่งมีผู้คนในหมู่บ้านทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงมาเป็นพยานรักของทั้งคู่อย่างอบอุ่น กลางคืนวันแต่งเสียงพิณแคนหมอลำบรรเลงเบาๆแสงไฟใต้ล้อหน้าคำแพงคำดีบอกเคยรู้สึกอบอุ่นปานนี้มาก่อนเลย ไม่นานหลังแต่งงานทั้งสองก็ได้ลูกชายตัวน้อยผิวขาวหน้าคมเขาได้ตั้งชื่อลูกน้อยว่าน้อยดีและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในบ้านใต้ต้นไทรริมธารน้ำใสอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งคำดีเคยคิดในใจว่าข่อยคงบ่ต้องกลับบ้านเก่าอีกต่อไปแล้วเมืองนี้คือบ้านเมียกับลูกก็คือโลกทั้งใบแต่โชคชะตาก็ยังบ่เคยให้ใครลืมรากเหง้าตัวเองได้ง่ายๆและในคืนหนึ่งนั่นเองขณะที่คำดีนอนหลับแนบข้างลูกและเมียใต้หลังคาไม้ไผ่อยู่ดีๆก็มีลมซึ่งพัดแรงกว่าทุกคืนที่ผ่านมาพัดจนปลายไผ่กระพือเสียงเสียดสาดดังเหมือนเสียงสะอื้นจากฟากฟ้าเขาสะดุ้งตื่นเหงื่อเต็มหลัง ทันใดนั่นเองก็มีเสียงแม่เฒ่าดังจากทุ่งไกลลอยมากระซิบข้างหูว่า
คำดีเอ๊ย เจ้าสิอยู่เมืองฝัน หรือเจ้าสิกลับมา เจ้ารู้บ่ว่ายายคิดฮอดเจ้าแรง ฟ้าวกลับมาบ้านมาช่องเถิดลูกเอ๊ย
คำดีเงียบไปนานน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวคำแพงตื่นขึ้นและเห็นแววตาสามีที่เปลี่ยนไปจึงได้ถามว่าอ้ายคำดีเป็นอย่างน้ออ้ายฝันร้ายแม่นบ่อ้ายคือได้ร้องไห้แบบนี้ คำแพงได้ตัดสินใจถามคำดีขึ้นมาว่าอ้ายคิดฮอดบ้านเก่าแล้วบ่แต่เฮาก็เป็นบ้านของเจ้าแล้วนี่คำดีตอบใจข่อยมันแตกออกเป็นสองเสียงข่อยอยากอยู่กับเจ้าอยากเลี้ยงน้อยดีแต่เสียงแม่มันจมอยู่ในหัวใจข่อยบ่แล้วบ่เลิกอ้ายมันคือสิขาดใจตายแล้วคำแพงเมียรักเอ๋ย คำแพงกั้นน้ำตาแล้วพูดขึ้นว่าถ้าเสียงแม่อ้ายดังขนาดนั้นก็อย่าให้ข่อยกับลูกรังอ้ายไว้เลยแต่อยากให้ฮู้ไว้เด้อว่าข่อยบ่เคยโกรธอ้ายข่อยแค่ฮักแล้วสิฮักอ้ายอยู่ตลอดไปคำดีดึงเมียกับลูกเข้ากอดแน่นลมหอบแรงขึ้นเรื่อยๆแสงของเมืองเริ่มสั่นคลอนผู้คนในเมืองเริ่มเดินออกจากบ้านมายืนเงียบๆมองคำดีไม่มีใครเอ่ยคำใดมีเพียงเสียงแคนเศร้าบรรเลงขึ้นเองจากปลายลาน คำดีหันไปเห็นชายหมอแคนพยักหน้าให้ช้าๆหญิงชราผู้ให้ห่อผ้าขาวก็เดินมายื่นของชิ้นนั้นให้อีกครั้งแล้วพูดขึ้นว่าเมื่อเจ้ากลับถึงโลกของเจ้าของสิ่งนี้จะเปลี่ยนรูปตามหัวใจเจ้าถ้าเจ้าลืมทุกคนในหมู่บ้านเมืองแห่งนี้มันก็สิเหลือแต่ผ้าขาวเปล่าๆแต่ถ้าเจ้าฮักแท้มันก็สิกลายเป็นของที่เจ้าคู่ควร คำดีร้องไห้เหมือนในใจโดนมีดกรีดแล้วเดินออกจากลานหมอลำเดินผ่านผู้คนที่เงียบงันเขาหันกลับมาครั้งสุดท้ายเห็นคำแพงอุ้มน้อยดีอยู่ใต้แสงจันทร์เธอร้องไห้น้ำตาไหลปานสายเลือดแล้วยกมือลาคำดีเขานิ่งอึ้งก่อนจะหันกลับและโลกทั้งใบก็แตกกระจายเป็นหมอกควัน และในพริบตาเดียว เขาตื่นขึ้นใต้ต้นไม้ เหงื่อเปียกเต็มหลัง ตะวันกำลังจะลับฟ้าพอดี และเสียงระฆังควายยังดังอยู่ไกลๆ เขาอึ้งมากพูดอะไรไม่ออก และได้แต่พึมพำเบาๆ ไม่คิดเลยว่า ความฝันอะไรจะเหมือนจริงขนาดนี้ นี่มัน ฝันบ่บ่แม่น มันคือชีวิตแท้ๆเด้ กินข้าว นอน ฟังเสียงหมอลำ แคนฮักเมียเลี้ยงลูก ข่อยจำได้ทุกกลิ่น ทุกเสียง ทันใดนั่นเอง เขาได้ หยิบผ้าขาวขึ้นมาดูแล้ว ก็ตกใจพูดขึ้นว่า แล้วนี่ละยังอยู่ บ่หายไปนำฝัน แต่มันเป็นไปได้จังใด เขาหันมองตะวันกำลังลับฟ้า ใบไม้ไหวเบาๆ ราวกับเสียงคนกระซิบ จากแดนไกลยังติดอยู่ในลม ข่อยอยู่ที่นั่นตั้งโดน ตั้งหลายปี แต่ในโลกนี้ เป็นอย่างมันแค่บ่ายเดียว แค่หลับตาครู่เดียว เมืองลับแล หรือบ่ มันก็คือชีวิตอีกภาคหนึ่งของข่อย เมียกับลูกนั่น บ่แม่นเงา เขาหยุดพูด น้ำตาคลอ มองผืนผ้าขาวที่อยู่ในมือ แล้วค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ ซึ่งได้เผยสิ่งของชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างใน เขาตกใจและอึ้งอีกครั้งเมื่อสิ่งที่อยู่ในห่อผ้า มันคือทองคำเป็นก้อนเท่ากำปั้น อยู่ในกลางห่อผ้า บ่แม่นความฝันเปล่า ข่อยกลับมาพร้อมสิ่งของ และหัวใจที่บอกคือเก่าอีกแล้ว หลังจากที่ตื่นขึ้น คำดีหิ้วห่อผ้าขาวเดินนำควายกลับจากทุ่งนา ท่ามกลางแสงสุดท้ายของตะวันทอดลงบนคันนา เหมือนนำทางให้เขาเดินไปสู่บ้าน ท่ามกลางกลิ่นปลายข้าวค้างแดด และเสียงเขียดร้องจากหนองน้ำ เขาเดินกลับไปยังบ้านเก่า ที่เขาเคยออกจากมา บ้านหลังเล็กๆ ทำจากฟากไม้ไผ่ใต้ต้นมะขามยังอยู่เหมือนเดิม ม่านฟางหน้าบ้านปลิวเบาๆ ในลม เสียงไอเบาๆ ของผู้เฒ่าดังออกมาจากในครัว คำดีหยุดยืนหน้าเรือน กำผ้าขาวแน่น แล้วเรียกแม่เบาๆ แม่ ข่อยกลับมาแล้วเด้อ แม่เสียงสั่นเล็กๆ จากในเงามืด แล้วพูดขึ้นว่า คำดี บักลา เจ้าไปไสมา แม่คิดฮอดแทบใจสิขาดลูกเอ้ย คำดีเข้าไปกอดแม่แน่น นั่งลงข้างๆต้นไฟที่แม่ได้ก่อขึ้นเพื่อหุงหาอาหาร เขาเอาห่อผ้าขาววางลงตรงหน้า ภายในนั้นมีทองหนึ่งก้อน วาวับ ท่ามกลางกลิ่นควันไฟและข้าวเหนียวร้อน แม่มองเห็นทองในห่อผ้าขาว แล้วพูดขึ้นว่า ของนี่มันมาจากไสละลูก เจ้าไปอยู่ไสมาจังได้พ้อของดีปานนี่ คำดียิ้มบางๆ ตาแดง แล้วพูดขึ้นว่า แม่ข่อยสิเล่าให้ฟังเด้อ แต่มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เจ้าจะเชื่อข่อยบ่ มันคือความฝัน หรือความจริง ข่อยยังแยกบ่ออกเลย แต่หัวใจข่อยมันจำทุกอย่าง คือว่ามันมีอยู่เมืองหนึ่ง ที่บ่มีอยู่ในแผนที่ใด ข่อยได้เมียงามหนึ่งคน ได้ลูกน้อยนำกันหนึ่งชีวิต และหมู่บ้านที่หัวใจข่อยยังผูกพัน และคืนนั้น คำดีก็นั่งเล่าเรื่องเมืองลับแลให้แม่ฟัง เสียงเล่าของเขาผสมกับเสียงฟืนแตกเปรี้ยในเตาไฟ ดวงตาแม่มองลูกเหมือนฝัน แล้วทั้งคู่ก็นั่งเงียบๆในความรู้สึกลึกซึ้งที่คำพูดไม่อาจอธิบายได้ หลายปีผ่านไป คำดีกลายเป็นตาเฒ่า มีหลานเต็มบ้าน ชอบนั่งเล่นลูกข่าง วิ่งไล่ควาย เฮฮาหน้าทุ่ง และทุกคืนเดือนแรม เขาจะหยิบห่อผ้าขาวเก่าขึ้นมา แล้วเล่าเรื่องที่หลานๆ รอฟังอย่างใจจดใจจ่อ คำดีในวัยชรา ได้เล่านิทานให้ลูกๆหลานๆฟัง เมื่อครั้งตาไปนอนเฝ้าควายกลางทุ่งนา ตาได้ฝันไปถึงเมืองลับแล เมืองที่คนใจบาปเข้าไปบ่ได้ ที่นั่นมีเสียงแคนลอยมาแต่ไกล มีปลาย่างหอมๆ ยามเช้า และมีหญิงสาวคนหนึ่ง ฮักตาหมดใจ แต่ตาสิเลือกกลับมา เพราะเสียงแม่ตามันเรียกอยู่ในใจตา คนเฒ่าอย่างเฮาน่ะ ถึงสิอยู่ไสก็ยังมีรากอยู่ที่นี่เด้อหลานเอ๋ย หลานน้อยคนหนึ่งถามขึ้นว่า ตาจ๋า แล้วตาได้เจอแม่คำแพงกับน้อยดีอีกบ่หนอ ตาคำดีเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองขึ้นไปบนฟ้าที่เงียบงัน ตาคำดีพึมพำในใจเบาๆ ในฝัน คำแพงและเจ้าน้อยดี ยังยิ้มให้ตาอยู่เสมอ แล้วตาคำดีก็อมยิ้มอย่างมีความสุข บางฝัน แม้ไม่อาจมีในแผนที่ แต่ก็ยังอยู่ในใจคนหนึ่งไปชั่วชีวิต และบางการเดินทาง ไม่ได้สิ้นสุดที่ปลายทาง แต่สิ้นสุดตรงที่เราเลือกจะจำมันไว้อย่างไร
ด้วยรับการขอบคุณจากท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบคลิป และก่อนจากกัน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันเรื่อยๆ ขอบพระคุณครับ